อรุณสวัสดิ์จากสถานีกลาง รถไฟในกรุงบรัสเซลส์ครับ <laughs> เสียง กระเป๋าผมเสียงดังมาก ผมกำลังจะไปแฟรงก์เฟิร์ตครับ ซึ่งเราสามารถจองตั๋ว ไอ ซี อี ผ่านระบบออนไลน์ได้เลยนะครับ บางทีเนี่ยเราคลิก Google บอกว่าเราอยู่บรัสเซลส์เราจะไปแฟรงก์เฟิร์ต แล้วมันก็จะขึ้นว่ามีรถไฟสายไหนบ้าง เวลาอะไรบ้าง แล้วก็มีลิงก์เข้าไปที่เว็บไซต์สามารถคลิกจ่ายเงินเลือกรอบ แล้วก็ ได้ตั๋วมาผ่านระบบออนไลน์ครับ เราก็เอาตั๋วเนี้ยไปสแกนครับ ซึ่งเขาเหมือนกับ เป็นเอเจนต์เดียวกับ Europa ครับ ผมมาตั้งแต่ตีห้าครับ <coughs> ยังไม่เปิดเลยครับ น่าจะต้องคอยอีกนิดครับ ผมเห็นป้าย ไอ ซี แล้วครับ นี่ น่าจะเป็นอีกเอเจนต์หนึ่งครับ ตอนผมไปปารีสเนี่ย ผมไปยูโรสตาร์ อันนี้เป็น Europa ของ สัญลักษณ์ตัว บี เนี่ยครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนตีห้า ในสถานีกลางกรุงบรัสเซลส์ครับ ครับขึ้นแล้วครับแฟรงก์เฟิร์ตครับ ไอ ซี อี หก เอ ครับ รอบ หกนาฬิกายี่สิบสามนาทีครับ ด้านบนครับ แถวบนสุด การจองตั๋วรถไฟข้ามประเทศนะครับ บางทีเนี่ย ระบบ เขาจะเขียนช่วงเวลาอย่างผมเนี้ย หกโมงสามสิบเอ็ดนาที แต่เวลามาจริงๆเนี่ยก็คือ หกโมงยี่สิบสามนาที ซึ่ง ซึ่งมันอาจจะต่างกันเล็กน้อยนะครับ ที่สำคัญคือไม่อยากให้ท่านมาตามตามช่วงวันเวลาที่ได้บุ๊กไว้ในระบบออนไลน์ ควรมาก่อนสักหนึ่งชั่วโมงถึงจะ แน่นอนกว่าว่าเราจะไม่ตกรถไฟครับ คอยรถไฟอีกประมาณสิบห้านาทีครับ ขึ้นมารถไฟเรียบร้อยครับ เราต้องมีสตินะครับ เนื่องจาก เมื่อสักครู่นี้เนี่ยผม ได้ แพลตฟอร์ม หก เอ แต่สักพักหนึ่งก่อนขึ้นเครื่องเนี่ยครับ ประมาณสักสิบนาทีบอกว่าย้ายมาที่แพลตฟอร์ม เก้า ครับ ย้ายมานั่งตรงนี้ดีกว่าครับ เพราะว่ามันใกล้จุดวางกระเป๋า กระเป๋าผมเยอะมาก ดังนั้นใครที่จะเดินทางข้ามเมืองข้ามประเทศนะครับ ต้องดูเวลาให้ดีนะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มเนี่ยเปลี่ยนได้ตลอด ต้องฟังเสียงผู้ประกาศให้ดีนะครับ ซึ่งเขาจะประกาศในช่องทางสื่อที่เขาประกาศกันอยู่ตามแพลตฟอร์มครับ เราต้องตั้งใจฟังอย่ามัวคุย หรืออย่าเล่นโทรศัพท์ ออกแล้วครับ ออกเดินทางแล้วครับ ตรงเวลามาก หกโมงยี่สิบสาม แต่ไม่ตรงเวลากับที่เราจองออนไลน์ไว้ครับ ออนไลน์คือ หกโมงสามสิบเอ็ด แพลตฟอร์มเปลี่ยน ออนไลน์แจ้งว่าแพลตฟอร์มเป็นแพลตฟอร์มที่สาม พอมาถึงสถานี พบว่าเป็นแพลตฟอร์มที่หก หก เอ แล้วพอก่อนถึงเวลา อ่า boarding เนี่ย เขาก็เปลี่ยนแพลตฟอร์มเป็นแพลตฟอร์มเก้าครับ เปลี่ยนสนุกเลยครับ
München. Nous avons notre prochain arrêt Aix-la-Chapelle Gare Centrale, aujourd'hui avec un retard de huit minutes. Merci beaucoup pour votre voyage avec l'U C E International. Au revoir. Beste Reisegäste, over enkele Ogenblikken bereiken wir Aachen Zentral. Vandaag met een vertraging van acht minuten. Hartelijk dank en tot ziens op I C E International van Deutsche Bahn. Dear passengers shall arrive at our next call Aachen Main Station today with a delay of eight minutes. For your connecting trains, please listen to the local loudspeaker announcements on the platform. Thank you for choosing I C E International today. Goodbye.
Liebe Gäste, wir erreichen soeben Köln Hauptbahnhof und der Ausstieg ist hier für Sie in Fahrtrichtung links. Achten Sie beim Ausstieg aber bitte auf den Höhenunterschied sowie den Abstand zwischen Zug und Bahnsteigkante. Vielen Dank für heutige Reise im I C E International der Deutschen Bahn. Auf Wiedersehen. To Frankfurt Central Station. If you have any questions, don't hesitate to contact us here on board. Wir sind heute ab. Right now we have a delay of six minutes and we reach our next call, Siegburg Bonn, at about eight forty-one.
Dort können Sie der Echtzeitgraphen folgen, welche Speisen und Getränke im Speiswagen verfügbar sind.
Aboard
Die Fahrgäste der ersten Klasse haben zudem online die Möglichkeit,
R E nine in direction of Siegen Main Station via Hennef, Au and Betzdorf. Departure will be at eight forty-six from Bis dort Frankfurt Central Station
ถึงสถานีกลางแฟรงก์เฟิร์ตเรียบร้อยแล้วครับ
Please take care that you don't leave any personal belongings behind.
ไม่ยากครับในการเดินทางข้ามประเทศ ได้ชมบรรยากาศ ผมว่าถ้าเราเลือกเดินทางอาจจะเป็นช่วงเช้ามืดแบบนี้ครับ จะทำให้เราได้ชมแสงพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็ชมเมืองรอบๆครับ ตามเส้นทางที่เราเดินทางไปครับ
Seats of I C E International.